ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนลง map Minecraft นะ ลง map Minecraft อ่ะ วิธีการลงนี่ก็ง่ายนะครับ ให้คุณโหลดไอ้เนี่ย ES File Explorer โหลดหาได้จาก Play Store นะครับ ผมจะไปดูสอนโหลด เข้าที่ Play Store รอก่อนครับ รอแป๊บ ก็พิมพ์ไปว่า พิมพ์ไปเดียวว่า es แค่เนี้ย เอ้ย พิมพ์ผิด es es นี่ พิมพ์ว่า es es อย่างเดียวก็พอ รอก่อนนะครับ เน็ตช้า นี่ก็จะอยู่อันแรกนะครับ นี่ ES File Explorer เนี่ย อันเนี้ยที่เป็น แฟ้มนะครับ ส่วน อันอื่นนี่ก็ ไม่ใช่นะครับ ให้โหลดอันแรกเลยเนี่ย อันเนี้ยมันจะใช้ดีมาก นี่นะครับ อันนี้ปะ แล้วก็ไปอยู่กันตรงส่วนที่จะลงแมปครับ ก็เข้าไปที่แอปนี้ที่โหลดมา มันก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ เข้ามาแล้ว ผมขอลบอันนี้ก่อน มันคืออะไร ที่การใช้นี่ก็ พอคุณโหลดแมปมาแล้วใช่ปะ ไปหาโหลดในเน็ตก็ได้ พิมพ์ไปว่า แมป Minecraft 0.12.1 แล้วก็พิมพ์ชื่อแมปไปว่าจะเอาแมปอะไร ก็ผมโหลดมาแล้ว มันจะไปอยู่ในดาวน์โหลด นี่ อันนี้ก็เป็นแมป มาถึงอ่ะ มันจะโหลดมาแล้วใช่ไหมโหลดมาแล้ว จะมีให้แตกไฟล์ พอแตกไฟล์เสร็จก็จะได้เป็นอย่างนี้ นี่ นะครับ อันนี้ผมแตกไฟล์มาแล้วจะได้เป็นอย่างนี้ นี่ มันจะเป็น นี่พอแตกไฟล์ได้จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเข้าไปที่ ไฟล์เนี้ย มันจะมี อันนี้สองนี้ไม่ใช่นะ เนี่ยพอแตกเสร็จแล้ว เข้าไปที่ไฟล์แฟ้มอ่ะ คราวนี้ แล้วกด ค้างที่นี่ กดคัดลอกหรือตัดก็ได้ นำไปวางใน เกม นี่ โมจัง แล้วก็เข้าที่ Minecraft World ก็คือโลก Minecraft วาง อันนี้ผม อันนี้ โอ้ อันนี้ผมลงไปแล้วไง อันนี้ Minecraft PE นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็มอด ก็สำหรับคลิป นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย